สวัสดีครับ ช่องยูทูบน้องมีกะตังเนาะพี่น้องเด้อ เอฟซีถามหลายคนอยู่พี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ทันได้แบ่งเนาะพี่น้องเด้อ ให้ได้เช็คก่อน เป็นลูกไก่ ลูกไก่สาวพี่น้อง ไก่ชุดแรก ให้ได้เช็คก่อนพี่น้องสิแบ่ง เพราะว่าหยัง ให้บ่ทันได้ให้เบิ่งเชิงชนมันก่อนพี่น้อง ค่อยสิแบ่งให้เฮา สิเลี้ยงอีกจักอาทิตย์หนึ่งก่อนพี่น้อง ค่อยสิเอาไป อันนี้เตะได้สิถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้อง ตัวนี้ ให้มาปั่นมาออกกำลังกายจักหน่อยพี่น้อง ให้มีกล้ามเนื้อจักหน่อย มันยังผอมอยู่ อีกจัก เป็นละพี่น้อง 14 15 มื้อละพี่น้อง เดี๋ยวสิทัก เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง ประมาณสิ้นเดือนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิ อันนี้ สิเตะคลิปให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นไก่ลูกไก่ใหม่นำพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเป็น สิออกมาจั่งใด คู่เพิ่นน่ะพี่น้อง คู่เพิ่นอยู่ไส หนุ่มๆ อยู่นี่ คู่ยังตรงเต่งตรงเต่งอยู่พี่น้อง นี่พี่น้อง ท่านได้สู้ดีอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ท่านได้สู้หมู่ปานใดก็เลยปล่อยออก ตัวนี้มันไล่คุ้มไก่แม่ ตัวนี้มันไล่อยู่ไก่แม่อยู่พี่น้อง มันได้สู้ไก่แม่อยู่ ตัวนี้มันสู้ไก่แม่แล้ว เลยค้างไว้ เป็นไก่ใหม่กันนี่ก็ไก่ใหม่กันพี่น้อง ลูกไก่ใหม่ มีอยู่สี่ห้าโตแล้วพี่น้อง บ่ทันได้จับถ่ายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่าย ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันจับถ่ายดีปานใด กำลังสิเริ่มสู้ไก่นี่ล่ะ สวยอยู่พี่น้อง ลักษณะดีอยู่ สวยอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็รอให้ได้เช็คก่อน อันนี้เตะเบิ่งก่อนพี่น้อง ค่อยว่ากันพี่น้อง มันอันนั้น เป็นไก่ใหม่นำ ก็พันได้สู้ดีดอก ให้เพิ่น ให้ได้เลี้ยงให้มีกล้ามเนื้อก่อนจักหน่อยก่อน ค่อยสิ เพราะว่าตัวนี้ปล่อยบ่ได้ ไล่ไก่แม่พี่น้อง ตัวนั้นมันปล่อยได้อยู่ มันบ่ไล่ไก่แม่ <coughs> ตัวนั้นมันบ่ได้สู้ไก่แม่ ตัวนี้มันสู้แล้ว ก็เลยปล่อยมันออก ก็ออกพรรษาพี่น้อง สิได้เช็คให้เบิ่ง แม่เป็นพม่ายื่นๆ พี่น้อง ลูกแม่ ตัวไก่ตัวแม่ตัวนี้ แม่สิเป็นหน้างอน แต่ว่าเช็คลูกเบิ่งลูกก็สิเป็นสไตล์ใด แต่ก็สิแนมมันก็คือหน้างอนคือกันล่ะพี่น้อง แนมมันลักษณะนั้น สิเก่งบ่เก่งบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้เช็คเบิ่งก่อนค่อยสิแบ่ง บ่แม่นหยังดอก มันอันนั้น สิได้เช็คเบิ่งนั่นน่ะว่าหยัง สิได้เช็คโตเพิ่นนำ แล้วก็สิได้เช็คโตแม่นำ สิได้รู้ ถ้าบ่เข้าบ่หยังก็สิได้โละออกพี่น้อง เดี๋ยวออก เช็คชุดแรกนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งว่าเข้าบ่ ชุดแรกเข้าก็ชุดสองก็สิได้ผสมต่อเนื่องเลย คอกน้องมันก็มีอยู่ กำลังใหญ่ แต่ว่าให้สิเช็คตัวนี้ก่อน เช็คตัวนี้ก่อนนี่ สิเข้าหรือบ่เข้าก็รอเบิ่งก่อนพี่น้อง รออีกสิ้นเดือนแล้วพี่น้อง ขนก็ยังบ่ทันได้สุดดีอยู่ มันบัวๆ ออกสิ้นเดือนก็พอดีประมาณ 9 เดือน 9 เดือน พอตีได้อยู่พี่น้อง จับสวย จับสวย กระดูกดีพี่น้อง จับแข็งโป๊กเลย มันนี่ 8 เดือน 9 เดือนแล้วพี่น้อง 8 เดือนกว่าๆ สิ 9 เดือน สิ้นเดือนพอดีอายุ ก็เลยพอสิได้เช็คแหน่ ให้ออกกำลังกายนำแหน่ ช่วงนี้เอามาปั่นก่อนพี่น้อง ปั่นออกกำลังกาย บำรุงอันนี้ก่อน บำรุงบอระเพ็ดพี่น้อง บอระเพ็ด บอระเพ็ดหมัก เสือ 11 แล้วก็เหล้าขาวพี่น้อง บอระเพ็ดหมัก หัวเลี้ยงบำรุงหัวอาหารนำ หัวอาหารซีพี ซีพีก็บำรุงพี่น้อง ให้อ้วน เอาอ้วนก่อน ตัวนี้ยังบ่ได้ฮู้อิหยังอยู่นะ ใส่ไล่ๆ กัน คู่มันก็ใส่นี่แหละพี่น้อง นี่พันธุ์สู้ตัวแม่อยู่ พันธุ์เป็นเพศปานนี้ อีกคู่เพิ่นอยู่ค้างอยู่ในหั่นก็เริ่มสิสู้ไก่แม่แล้วพี่น้อง ลอยๆ ก็ซ้ำๆ นี่แหละพี่น้อง ซ้ำๆ กันนี่แหละ แต่เป็นไก่ชุดใหม่เบิด ลูกไก่ชุดใหม่ เพราะเป็นหยังมันบ่ต่อเนื่องพี่น้อง ช่วงนั้นมันอันนั้น บ่ค่อยได้อยู่บ้านนำแน่ อันนั้น ไอ้อพยพแน่ ก็เลยไก่น้อย ก็เลยกลับมา ก็เลย ส่วนมากก็จักไปทางใดเนี่ย ตุ้ยก็มี หาก็บ่เห็นพี่น้อง ช่วงนั้นหายไปตั้งเกือบเป็นเดือนอยู่นะ ไป ไก่น้อยก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยต่อเนื่อง ออกพรรษาก็สิได้เปิดแบ่งอยู่พี่น้อง แบ่งเอฟซีเฮาไปเล่น แบ่งทุกโตแล้วพี่น้อง แบ่งกันไปเล่นตัวนั้น บ่ได้กักดอก พวกไก่หนุ่มๆ อายุดีๆ ก็มีอยู่ตัวหนึ่งสองตัวแล้วอยู่หั่น สิแบ่งออกคือกัน เจ้าสาขาวก็ยังอยู่คือเก่าแหละพี่น้อง มาหั่นนี่แบ่ง ยมทูตก็ได้แบ่งออกไปเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีเพิ่นถาม ยมทูตได้แบ่งออกไปเด้อพี่น้องเด้อ ยังไงเอฟซีเฮาไปเพาะพัฒนาหรือบางคนเอาไปเล่นไปหยัง แบ่งพี่น้อง เพราะเฮาได้เอาพ่อพันธุ์ตัวใหม่เข้ามาเป็นสายมาหล่อคือกันพี่น้อง เอามาเติมใส่กับตัวเมียคู่เกิดเพิ่นพี่น้อง คู่เกิดเพิ่นอยู่นี่สองตัว คู่เกิดเจ้ายมทูตล่ะพี่น้อง ไก่แม่นั่น เอาก็มาเติมใส่อีก เพิ่มเติมเข้าไป เติมหัวลางๆ พี่น้อง เติมเบอร์แข้งหัวลางๆ เน้นหัวลางๆ ยังเป็นมาหล่อคือเก่า เฮาเป็นสายเน้นเป็นมาหล่อพี่น้อง ได้ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ฝนสิตกละ